ครับ คลิปนี้ก็จะมาแกะกล่อง การ์ด set speed Hobbywing Multifunction นะครับ ผมสั่งจากร้านต้อมมอเตอร์ สั่งไปเมื่อวาน วันนี้ก็ของก็มาถึงเลย แกะกล่องออกมาก็จะมี ใบเสร็จมาให้นะครับ นี่ผมสั่งผ่าน Lazada เรทราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 800-900 บาทนะครับ แล้วแต่ร้าน สำหรับเจ้าตัว Hobbywing Multifunction ตัวนี้นะครับ รูปแบบอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ จากทาง Hobbywing ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่า ก็ พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น USB ธรรมดาครับ แต่เจ้าตัวนี้จะเป็นพอร์ต USB Type C ลองแกะกล่องดูนะครับ อันนี้ทางร้านต้อมมอเตอร์ขายอยู่ที่ราคา 980 บาทครับ เรทราคาก็จะอยู่ประมาณ 800-900 ประมาณนี้แหละครับ แล้วแต่ร้าน แกะกล่องออกมา แกะกล่องออกมาแล้วก็จะมีอะไรอีก เทียบมาให้ เทียบ แกะกล่องออกมาก็จะมีเจ้าตัว Hobbywing Card Set นะครับ Multifunction LCD Program Box เห็นไหมครับ มีคู่มือมาให้นะครับ User Manual ของ Hobbywing แล้วนี่ครับ ที่ผมบอก ถ้าเป็นตัวเวอร์ชั่นใหม่นะครับเห็นไหม มันจะใช้พอร์ตการเชื่อมต่ออัปเดตหรือว่า อัพเฟิร์มแวร์อะไรเนี่ยครับเป็น USB Type C มีสาย set speed มาให้1เส้นนะครับ โอ้ยาวอยู่นะ ยาวมาก มาถึงที่เจ้าตัวการ์ด set speed นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ถ้าเป็นตัวใหม่ที่มันเพิ่งออกมา ตัวหนังสือจะเป็นสีน้ำเงิน เห็นไหมครับ ด้านนี้ทางรูฝั่งซ้ายสุดเห็นไหมครับ จะใช้พอร์ตการอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือเชื่อมต่อเป็น USB Type C นะครับ แล้วก็มีพอร์ตต่อ set speed ช่องกลางนะครับ พอร์ตไฟเข้า 5-12.6 โวลต์นะครับ พอร์ตนี้สำหรับการ์ด set speed ที่มี opto นะครับ ก็ฝั่งนี้จะเป็น พอร์ต ต่อเช็คแบตเตอรี่นะครับ เช็คได้ถึง 8 เซลล์ เดี๋ยวเรื่องฟังก์ชันการใช้งานอะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกคลิปหนึ่งนะครับ เจ้าตัวนี้จากที่ผมดูมาคร่าวๆ ก็จะใช้ set speed พวกHobbywing Platinum Hobbywing EzRun หรือว่า อีกตัวหนึ่งอะไรผมจำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะ ทิ้งข้อมูลไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเปิดดูได้ ครับ โดยรวมๆแล้วก็ มีเท่านี้ครับ มีคู่มือ มีกล่อง คู่มือ การ์ดเซต แล้วก็สาย set speed แล้วก็สาย USB อัปเดตเฟิร์มแวร์เป็น Type C นะครับ 1 เส้น